สวัสดีครับ พามาชม การคัดกล้านะครับ ตัวนี้เป็นเกรดอะไรครับ
เอค่ะ
เกรด A อ๋อ ก็คืออันดับแรกก็คัดเอาเกรด A ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็เป็นเกรด B แล้วก็ BB นะครับ นี่อยู่ที่แปลงเพาะกล้าชัยโยนะครับ ก็เป็นเกรด A นะครับ คือลำต้นแข็งแรงนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสายพันธุ์ S หรือเปล่า
SS
SS
14
14นะครับก็
อันนั้น 13
อ๋อ1314ก็จะแตกต่างจาก K7 นะครับ <laughs> ใบก็จะแตกต่างจาก K7 ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ นี่นะครับ สายพันธุ์ SS 14นี่ก็เป็นสายพันธุ์ที่ สามารถปลูกในที่ดอนได้เลยนะครับ มีความทนแล้งสูงกว่าสายพันธุ์อื่นๆอยู่นะครับ ตัวนี้แนะนำอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นที่ลุ่ม ที่ราบลุ่มก็แนะนำ K7 นะครับ ตัวนี้จะเป็น K7 ใช่ไหมครับ
14
อ๋อ14นี่เป็นแปลง SS 14นะครับ ก็ต้นดูลำต้นแข็งแรงมากเลยครับ โตครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นK7 นะครับ ที่ ก็เตรียมส่งนำส่งลูกค้านะครับ คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ K7 นี่นะครับก็เป็น ก้า ยอดแดงๆนะครับ พร้อมที่จะ จำหน่ายให้ลูกค้านะครับ ก็ลำต้นตรงนะครับ คัดเกรด A ให้ก่อนเลยนะครับ ถ้า ลูกค้าต้องการเกรด A นะครับ แนะนำนะครับ อนาคตไปดีกว่านะครับ ลำต้นจะ